สอนจับคอร์ดกีตาร์สี่คอร์ดนะครับ คอร์ดแรก คอร์ด G ครับ นิ้วชี้จับสายที่ ห้า ช่องที่ สอง ครับ นิ้วกลางจับสายที่ หก ช่องที่ สาม ครับ นิ้วนางจับสายที่ หนึ่ง ช่องที่ สาม ครับ คอร์ด E minor ครับ นิ้วกลางจับสายที่ ห้า ช่องที่ สอง ครับ นิ้วนางจับสายที่ สี่ ช่องที่ สอง ครับ คอร์ด A minor ครับ นิ้วชี้จับสายที่ สอง ช่องที่ หนึ่ง ครับ นิ้วกลางจับสายที่ สี่ ช่องที่ สอง ครับ นิ้วนางจับสายที่ สาม ช่องที่ สอง ครับ คอร์ด D ครับ นิ้วชี้จับสายที่ สาม ช่องที่ สอง ครับ นิ้วกลางจับสายที่ หนึ่ง ช่องที่ สอง ครับ นิ้วนางจับสายที่ สอง ช่องที่ สาม ครับ